Entity คืออะไรวะ เล่นมาเกือบจะ5 เดือนแล้วแม่งก็ไม่รู้
มึงเชื่อตัวอะไร
เฮ้ย
มีคุมเครื่อง
เรื่อยเรื่อยหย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 ่อย
หย่อยอ่ะ
ฮะพีระมิดเฮดเหรอ
เฮ้ย
พีระมิดเฮด
เออเสียงแม่งคนละเรื่องเลย
ดูดิแม่งจะมาหากูไหมมีใครอยู่ใกล้เพื่อนปะมันย่อยเอ้ย
ย้อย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 
เชดเค โอ้ โอ้ โอ้เล่นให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 ้
ย้อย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 
เออ
ย้อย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 
แล้วเมื่อกี้กูก็ไม่กดอะไรฮาด้วยนะนิ้วกูล็อกกันพอมันหนาวแล้วมันล็อก
ถ้ามันมามึงวิ่งออกจากไม้น่ะเดี๋ยวกูว่าแม่งต้องวิ่งมันต้องลงมาทาง
เอ้า
เฮ้ยเอ้าเป็นไรอ่ะ
สวยเดี๋ยวกูจะวิ่งกลับไปเครื่องเดิมอยู่กูอยู่โรงเรียนแต่กูอยู่นอกโรงเรียน นั่นแน่ นั่นแน่เดินสวนทางกูเลยนะสวนเลนไปหนึ่ง
ยัง ไม่ปั่น ไป ลงมาบ้านเล็กจริงด้วย
ไอ้ กอง <laughs> หยอก
โอ้แล้วเพื่อนจุกไม่นานเลยโอ้ย
เฮ้ย โอ้ย ชิโอ้อ้าวเฮ้ยวันนี้มองอีก
เกม โอ้ วายวายวายโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
ได้หมด
หลอกหวังว่าในบ้านนี้มีไม้กูจำได้ว่ามีอ้าว ไอ้ยังผิดพลาดวะ
<laughs>
Get ready
โอเค
coming for you friend
เปิดแฮปเปอร์แฮปเปอร์แฮปเปอร์
กู
ไม่มี
แฮปเปอร์
ตกใจหมดไอชิบหายนี่ใครเนี่ยไอ้
<laughs>
ไม่ออก
ไม่เห็นไม่เห็นกูก็ปลดแถบไปเลยละกัน
นะ
อีเน่เครื่องที่2ใกล้จะเสร็จนะบัดนาวเฮ้ยจะเสร็จแล้ว3 2 1
ใครมันกดแถบรัวๆเลยวะ
เยี่ยม อ๋อห้องเดิมที่เคยมา เฮ้ยอย่าบ้า อ่ะเรียบ
อะไร
อ่ะเรียบ
ยังไม่เสียไม้สักบันไอ้สักบันว่ะสักแผ่นเลย
จัดไปหนึ่งเดี๋ยวกูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
เออเอาอ่ะเอาอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
ฮะ
เออ
ไม้พี่
ใครอะตีใครอะ ตีใครอะ ตีใครอะไอ้ตีใคร
เออ
ไอ้
เอาวนหากูด้วย
เฮ้ย
ไอ้กองไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอากูจะเอากูได้เหรอจะเอากูจริงๆเหรอเพื่อนเอากูจริงๆเหรอเพื่อนไอ้เต้หลุดเหรอ
เออ
เต้มันหลุดเหรอ ไม่เนี่ย
ไม่หลุด
ได้ทั้งวันนะมึงไม่พังไม้อะ
ทั้งวัน
ดาบไอ้เหี้ย
ทั้งวัน จริงไหมเนี่ย
มีแสบแสบแล้วหันหลังด้วยนะกูก็งงใจเหมือนกันว่ะ จัดไป
แบบยอดเยี่ยมทุกครั้งว่ะไม่พลาดเลย
จริงเหรอ
มันแบบยอดเยี่ยมทุกครั้งพลาดเลย
โอ้ยโอ้ยไมเคิล
ยัด
อะไรนะ
เกมโอ้โห
ตัวที่น่ากลัวพอสมควรนะไมเคิลเนี่ย
แรงนะแรง
กูเจอกล่องพอดีเลย
เฮ้ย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 
เหี้ยแอนิเมชันหนึ่งหลังแม่งทำแล้ว
แล้วมึงวิ่งล่อมาทางนี้เอ้าไอ้เต้เอ้า
เฮ้ยกูวิ่งไปไหนเลย
เหี้ย
กูวิ่งไปไหนนะ
แล้วมันดูดยาวเลยมันดูดยาวเลย
แทงกับแรง
จะวิ่งไปไหนให้กูวิ่งสวนมันหรือไง
ตู้ตู้ตู้
ว้าว
กูเข้าตู้ทำไมอ่ะ
นะครับแหละ
กูโดนหน้าต่างทำไมเอ้า
ไอ้กองหล่น
เหี้ย
มึงจะหล่นทำไมเนี่ยกองเท
โอ้โห
หนึ่งทีหนึ่งจึก
บอลเราถามด้วย
บอกแล้วถามไหมเนี่ย
ว้าว ว้าว
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ป่า
เล่นกูมันเล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้วเฮ้ย อะไร ไอ มันแขวนตรงนี้ หนีก่อนละหนีก่อนละดูดกูอีก อย่าดูดอย่าดูดอย่าดูด อย่าดูดจะดูดผมอย่าดูดอะไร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 
เปิดประตูด้านซ้ายของ
อะไรของคุณนะครับอะไรของคุณนะครับอะไรของคุณนะครับ
เปิดประตูทางด้านซ้ายของเครื่องที่เสร็จนะ
อะไรของคุณนะครับอะไรของคุณนะครับให้ตีทีนึง มาเลยจูบูจูบูจูบู
ไปเต้ไป
เฮ้ย จูบูจูบูจูบู
อ้าว เปิดยังอ่ะ
ช่วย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 อ้าวเรียบแดกไม้ไปหนึ่ง
รอ
เฮ้ย
ฮะนั่นไม่ใช่แมส
มันไม่ใช่แมสและนั่นก็เป็นแค่เศษอุปหลักหักพัง
ตาย
เต็มถอย
<laughs> วนไป วนไปวนมาซะเลยนะ เอ้า
เปิดประตูเลยใช่เรื่องเหรอรีบวิ่ง
เอ้า
สายให้เข็มแดงทำไมพี่เต้ไม่รู้วะพี่
เอ้าพี่ไม่รู้ เอาเรียบร้อยโอ้ โอ้ โห
เฮ้ยโอ้โหใครไม่ลอง